สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเหินฟ้าอินดี้จ้า เหินฟ้าอินดี้ก็มีเมนูอาหารนะคะทำง่ายๆมานำเสนอทุกคนค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูบ้านๆอร่อยๆจ้าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีจ้านะจ๊ะเมนูที่เหินฟ้าอินดี้จะเสนอจ้านะคะ เป็นเมนูไข่ลูกเขยจ้าทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ใช้ไข่เป็ดนะคะ5ฟองจ้าทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเราต้องนำไปต้มก่อนนะคะ ทุกคนนะคะต้มแล้วก็มาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็มาทำการทอดจ้ะนะจ๊ะวันนี้เหินไฟที่ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะทำไข่ลูกเขยจ้ะอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ ตามเหินไฟดี้มาทำด้วยกันเลยจ้าวิธีการทำนะคะ ไข่ลูกเขยนะคะ อร่อยๆนะจ๊ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปต้มก่อนนะจ๊ะเอาไข่เป็ดไปต้มก่อนเนาะประมาณ10 นาทีจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็มาทอดจ้ะ นะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะเหินไฟดี้ก็จะเอาน้ำนะคะ ลงไปใส่นะคะ ไปต้มนะคะ ค่ะนะคะ ให้ท่วมไข่ฝาจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเหินไฟดี้จะต้มประมาณ10 นาทีจ้ะนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกจ้ะ ทุกคนนะคะ ไข่เป็ดของเรานะคะ เดือดได้เต็มที่แล้วค่ะนะคะ ครบเวลา10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเหินไฟดี้ก็จะตักนะคะ ตักน้ำมาแช่กับน้ำเย็นนะคะ เหินฟ้าก็ได้เตรียมน้ำเย็นจ้ะทุกคนนะคะ ที่จะแช่ไข่เป็ดของเรานะคะ ที่ต้มสุกใหม่ๆนะจ๊ะจะได้แกะง่ายจ้ะทุกคนนะคะ เคล็ดลับการแกะไข่นะคะ ง่าย ๆนะคะ ให้สวยนะจ๊ะทุกคนนะคะ พอต้มเสร็จนะคะ เราก็มาใส่นะคะ มาแช่กับน้ำเย็นนะคะ เหินฟ้าเอาน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ ครึ่งถ้วยจ้ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ประมาณ5-6 ก้อนจ้ะทุกคนนะคะ ก็จะได้น้ำเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินไฟนี่ก็จะเอาไข่ลงไปแช่นะจ๊ะ เอาไข่เป็ดนะคะ ลงไปแช่เลยจ้ะทุกคนนะจ๊ะ แช่ทิ้งไว้นะคะ สัก2-3 นาทีจ้ะนะคะแล้วค่อยไปปอกนะคะ ปอกเปลือก จะได้ง่ายจ้ะ จ้ะนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ2-3 นาทีจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปอกเปลือกนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เหินไฟนี่ก็จะปอกไข่ก่อนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะนะคะ ถ้าเราแช่น้ำเย็นแล้วมันจะปอกง่ายค่ะไข่จะสวยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ ปอกง่ายมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไปทอดแล้ว ไข่เราจะสวยมากๆเลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมคะง่ายไหมจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะง่ายด้วยสวยด้วย เดี๋ยวเหินไฟดีก็จะเอาไปซับนะคะ กระดาษทิชชู่นะคะ เนี่ยจ้ะนะจ๊ะระวางไว้เลยจ้ะนะจ๊ะ นี่นะคะ อย่างนี้จ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะหั่นนะคะ ผักชีนะคะ ไว้โรยนะคะ ไข่ลูกเขยของเราจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ น้ำราดนะคะ น้ำราดไข่ลูกเขยนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ ก็คือเอาน้ำกระเทียมนะคะ ไปเคี่ยวนะคะ ไปปั่นนะคะ ปั่นรวมกันกับพริกขั่วนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะนะคะ แล้วก็คั้นมะขามเปียกนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นรวมกันเคี่ยวจนละเอียดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะ ทุกคนนะคะ เคี่ยวจนเหนียวหนึบอย่างนี้จ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยจ้ะ ค่ะนะคะ ขั้นตอนการทำของเรานะคะ ก็ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์เต็มที่แล้วจ้ะนะคะ ไข่สำหรับทำไข่ลูกเขยของเรานะจ๊ะค่ะนะคะ แล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ไปเจียวนะคะ เจียว พริกนะคะ พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาราดนะคะ หลังจากที่ไข่ลูกเขยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนะคะ เอาไข่ไปทอดก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะ จ้ะนะคะ เอาไข่ของเรานะคะ ลงไปทอดให้เหลืองเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะนะคะ เหินไฟนี่ก็จะพักนะคะ ไข่ของเราเหลืองแล้วนะจ๊ะ พักไว้จ้ะนะจ๊ะ พักแล้วก็เดี๋ยวเตรียมหั่นจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำราดกันจ้ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะนะคะ 5 ลูกจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นนะคะ หั่นแล้วก็เดี๋ยวมาทำน้ำราดไข่ลูกไข่ของเรานะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เหินไฟนี่ก็จะมาหั่นจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราหั่นเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนนะคะ หั่นให้ได้ประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะ นะคะ น่ากินไหมจ๊ะ นี่จ้ะ ค่ะนะคะ เหินไฟนี่ก็จะใส่จานไว้นะจ๊ะ ค่ะนะคะ เรียงใส่จานไว้จ้ะ ใส่น้ำราดลงไปเลยจ้า น้ำราดไข่ลูกเขยของเรานะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะจ้ะ เพราะว่าปรุงมาแล้วอร่อยแล้วจ้ะ ปรุงเพิ่มนิดหน่อยจ้ะนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า แล้วก็น้ำปลานิดนึงจ้ะ ตามด้วยผักชีจ้า ตามด้วยพริกทอดจ้ะ เดี๋ยวพริกทอดเราจะโรยอีกทีหนึ่งจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปราดที่ไข่ลูกเขยของเราเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ น้ำราดไข่ลูกเขยของเราร้อนๆละอูละอูอร่อยอร่อยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราเอาไข่นะคะ มาราดเลยจ้า ราดไปเลยจ้า จ้ะนะคะ ราดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยอร่อยจ้า ไข่ลูกเขยอร่อยอร่อยจ้า จ้าทุกคนนะคะ ไข่ลูกเขยของเรานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะจ๊ะ เหินฟ้าอินดี้ได้ตักนะคะ ใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตนะคะจัดจานหน่อยนะคะ ใส่ผักชีลงไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ตามด้วยนะคะพริกทอดจ้ะนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยจ้ะนะคะ กินคู่กับพริกทอดจ้ะ ไข่ลูกเขยของเรานะจ๊ะ กินคู่กับผักกับพริกทอดอร่อยมากๆเลยหอมค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะเมนูนะคะ ไข่ลูกเขยอร่อยอร่อยของเราจ้ะนะจ๊ะนี่น่ารับประทานไหมจ๊ะทุกคนนะคะ เยิ้มๆนะคะ กินข้าวสวยร้อนๆจ้ะอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะสูตรนี้ค่ะนะคะ ลองไปทำกินดูค่ะนะคะ นะคะตามด้วยพริกทอดนะคะ อร่อยมากเลยจ้ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจเหินฟ้าอินดี้จ้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆจ้า ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ See you again, my friend. Thank you very much so much.